ป้าดโต จุ่มคักพี่น้องเอ้ยละน้อยมากแบบนี้ จุ่มคักจุ่มคัก จะซังขนาดเว้ย มือถือกับโบอันใหญ่แม่นบ่ บ่แม่ สบายดีทุกคนสบายดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองละน้อยสาวลาวสบายดีตอนเช้าเด้อพี่ซีตอนนี้เป็นเวลาหกโมงป่ายแล้วสมดังปรารถนาที่พี่ซีฮู้แหละก็คือได้ปลาเห็ดปวกดอกน้อยๆนะพี่ซีไว้เมื่อวานนี้นี่ก็คือ เพิ่นใหญ่แล้วซ้ำนี่ก็ถือว่าไข่แน่แม่มาเห็นก็เมื่อวานนี้มันน้อยอีดีเด้ซ้ำนี่แหละปลายอันนี้แหละ ในแถวนี้ก็ กำลังเกิดก็มีพี่ซีนี่นะบอนี่นะ ละน้อยสิมาเก็บไปแกงเศร้ากินหดน้ำร้อนๆเลยเด้อีแม่เบิ่งดูละน้อยเหยียบบ่นะ
หัวเข่าหลาน้อยเต้ทิ่มเบิดละ เหยียบ
อีแม่เวลาอัน
นี่ นี่
โอเค น้อยให้น้อยว่านะเอาปกไว้แม่
จมไม่ถู เห็นอยู่โทรศัพท์เป็นไง
แม่ นี่ เอฟ ซี มาละน้อยสิมาเอาบอนี่ก่อน บอนี่หั่นบานละ เขาบ่ได้แยกดอกบานดอกจุ่มนะแม่เนาะ
บ่บ่บ่
บ่ความหมายว่า อันเพิ่นสิเต่งกันหั้นนะ ตัวนี้หั่น
เอ้ยเก่งกับบ่หักเนาะดอกของแท้
โอ้ยหอมจังเลย
ปากก่อนหนึ่ง
เอาบอลในดอกนี้มาเหยียบ
โอ้ย
อีแม่ก็แพงนะเออย่านเหยียบนะ เอาเฮ็ดนี่ พยายามบอกขี้ดินไปหลายวันนี่ <laughs> ซ่อมตัวนั้นยากยากขี้ดินบักหลาย ถ้า เอฟ ซี
อืมตัดไว้เลยแหลมๆมันน่ะตัดให้มันนั่นนั่นอยู่เลย
แม่แม่มา อีแม่มานี่กล้องมานี่ก่อน เอฟ ซี เบิ่งนี่ อันนี้นะกำลังขึ้นมาเลยเด้นี่นะ
ปาก่อนปะปะปะ
ปะวะอันนี้มันดอกใหญ่แล้วเนาะ
โอ้ย อืมเลือกเอานี่
แม่เพิ่นแบบ เก็บป่าให้เพิ่นอันนั้น
ให้เพิ่นยืดขึ้นมาตื้มแล้วก็
อ้าวออกบ่ได้สัก
ก็ได้นี่สิแล้วทั้งรูปมันก็เป็นเสื้อเป็นตัวลง
พุ่นน่ะแม่อยู่ในหูพุ่นน่ะผมบ่กล้าจกเข้าไปเด้ คือบ่ได้ เด้ป้าขา
อืม
อันนั้นน่ะจังไดอยู่ในหูแท้เอาโคมมาแยงเบิ่งดูว่ามีหยังอยู่ในหั้นบ่บ่กล้าเอาอันนี้ก็ป่าวะนี่
เออก็เอา อืม
อีแม่ป่าอีละสวนป่าอีละ
ไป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 
ป้าอีแม่ระวังเหยียบเลยนี่นะเห็นบ่กำลังขึ้นมา
นั่นแหละ นะ
เขาต้องไปอยู่บอน พี่น้องเอ้ย
หักเอาดูได้บ่
ฮะ
ได้ว่าหักเอา ปาดเอาปาดเอาทั้งเทิง อันแหลมๆมันให้เพิ่นปาไว้หั่นเลย
อื้อหือ
นี่ก็สิบ่ได้เก็บเห็ดแล้วล่ะน้อย
แบบ ฮะ
นึกว่าเห็ดสิบ่ออกแล้ว
ออกหั้นแหละจอบอยู่ จอบเศร้าจอบแรงอยู่นะพี เอฟ ซี เบิ่งแม่จะเบิ่งข่าวจันพาดเลย
อืม
แบบนี้หันสีถึงคันว่าอัน บานกับบ่บานเนาะสีถึงคันว่าจู
หุบล้อม
แม่นซำนี้พอดีแซ่บหรือว่าพุ่นอันนั้นยังพอดีเป๊ะเลย
กลุ่มจิ้มเจ้าเมื่อวานนี่ผู้ตัวทั้งพ่อทั้งลูกเลย
พี่น้องพี่น้องเก็บเห็ด อีแม่เห็นแล้วแบบสะอ่อน
เราแหงก็บ่ได้ยัน
ย่านอันคนอื่นได้ยินเลย พี่น้องมาเด้อเก็บเห็ด อีแม่สะอ่อนจับไปย่างออกให้เพิ่นเบิ่งดูตัวนี้นะ จุ่มนี่นะ ว้ายเนาะพี่นะลามมันแล้วน้อยบ่อยากเก็บหยังฮู้บ่เพลงไว้
อืม
สะอ่อน บ่อยากเก็บเพิ่นออกจากกัน พี่น้อง
ก็เหยียบ
คันบ่เอาก็ เอาสนามปกไว้ซั่น ตั้งแต่มันก็เน่าฝนตกมาน่ะแม่เอ้ย แม่ก็อยากเก็บได้เนาะ
บ่
เออขายาวแท้เนาะ แปลว่าน้ำสิท่วมบ่ขายาวนี่นะฮะเพิ่นคือเฮ็ดขายาวแท้ ป้าตัวนี้กำลังขึ้นมาเลย นี่ แบบที่หลาน้อยต้องการจะประมาณนี้แหละ บ่แม่นหยังดอกจูมหลายมันได้กินหน่อย
คันมันสวยมันบาน อ่อนทิ้ง
ซ้ำนี่ก็พอดีเนาะ
ฮะ
ดอกน้อยน้อยเนาะ ตัวบานก็น้อยเนาะ
ตกไปบ่
เรายังสิได้เก็บต่อไปอีก พี เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นกำลังออกใหญ่ไปแล้วแหละ <coughs> หมานคักปีนี้ จื่อวันที่ไว้ก่อน วันที่สาวปลายเนาะ
เช้าห้าค่ะ
มื้อนี้น่าจะเช้าห้านี่แหละ วันศุกร์เช้าห้าแม่นบ่ ว้าวันศุกร์ไวแท้
แฮมสิบห้าค่ำ
วันศุกร์ไวแท้
วันศีลเด้มื้อนี้
ว้าว ตัวนี้มันเป็นดอกอ่อนๆใช่ไหม บางดอกก็แข็งบางดอกก็อ่อน เห็ดปวกนี่ ข้อยสะออนบ่นั่นแหละแถวนี้นะ <laughs> ว้าย พี่น้อง คุณน่ะแม่อยู่ทางเขาเก็บว่านี่นะขึ้นมาอีกละ กำลังขึ้นจุ่มๆเลย ใจเย็นๆก็ได้เก็บอยู่เฮือน บ่ได้เก็บอยู่บอนอื่นถ้าเก็บอยู่บอนอื่นนี่บุบบับบุบบับบุบบับเลย
อืม เดี๋ยวมันแซ่บ ตรงนี้เราสิดอนลง โทรศัพท์อยู่ไส
ปาดโธ่ จุ่มคักพี่น้องเอ้ย หล้าน้อยมักแบบนี้ จุ่มคักจุ่มคัก ตาซังขนาดเว้ย
มือเก็บออก
มือถือก็บ่อันใหญ่แม่นบ่ บ่แม่ แม่คักบ่แม่ แม่คักบ่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ไป เหยียบซ้ำ
คันเราอันจั่งซี้แล้วมันจะอันนั้น กำลังขึ้นมาก็มี เอฟ ซี ได้ยินเสียงไหมน้อ ฮึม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 มาหั่นน่ะ เลือกเอาอีกเด้อนี่ ยังสิจงไว้อีกรอบที่สาม เอฟ ซี มื้อแลงนี่ได้อีกเด้อนี่เก็บอีก
อืม
พี่น้อง พี่น้อง เหยียบ เอาบ่นี่แม่ จงไว้อีกว่ะ มันสิเน่าแล้วได้บัดนี้นะ จงไว้ฮอบที่มันเน่าแล้วได้แม่ อีแม่บ่ยอมให้เอาเบิด ยังสิจงไว้อีก ง่ายสุดได้ส่ำนี้แหละหำ
ส่ำนั้นแหละ
จักชั่วโมงนี่
เอาเหยียบอยู่พี่ก็มี
แม่น
บ่เห็นหรอ
เห็นแต่มันบ่มีหม้องยั่ง เพิ่นได้เริ่มออกไปเลาะฝาเบื้องนั้นแล้วเด้
อย่าไปเหยียบเด้อแถวนั้นกำลังขึ้น
อาบน้ำแล้วว่าน
หยัง
แม่น่ะไอเบิดคืน
ไอให้ไอวะ
บ่กิน
อะไร
ไอแห้งๆกินหั้นแหละ
ว่ายา
อันนี้หันเป็น ดอกน้อยๆซะ บางคนว่าเสียเห็ดปวก
อืมคนมาเชียร์
ตื่นแล้วหวะ ไม่ตื่นแล้วหวะ เหยียบขี้ดินแล้วก็อย่าไปอมตีนเจ้าของเด้อ
มันจั่งใหญ่ไว
แม่เอ้ยขนาดมันน่ะบ่ได้
สัมผัสขี้ดินอ่ะ สัมผัสขี้ดินเนี่ย สัมผัสขี้ดิน ขี้ดินนี้
พวกอยู่ทาง
เป็นต่างๆได้เดี๋ยวนี้นะ
ทางหัวนั่นหล่ะน้อยเอาเมื่อวานนะพีซีเกิดมาอีกละ
แต่เช้าไข่มานี่กินข้าวกินนมนี่มา หน้าบ่เห็นกล้องหลังแสดงว่ากล้องหลังปิดไปหาอาลานี่ <laughs> ว่าซักซัก เอียงเอาโคมไปก้านไปเศร้าเพื่อนนี่
แม่นเก็บตั้งแต่หาโมงนะ ลูกมาแล้วหาโมงว่าเบิ่งมันมืดมันถ่ายคลิปบ่ได้
โอ้ปจีเพลขี้ดินเลย
ตอนหาโมงอะนะมืดมืดตอนนี้มันหกโมงครึ่งเจ็ดโมงยางแล้วพี่ซี
สมเสยได้ไหมสมเสยได้ได้นะ
ใกล้แล้วใกล้จะเก็บแล้วแล้ว เห็ดปวกค่ะนะเก็บอยู่บ้านกับเก็บอยู่ป่าบ่คือกันเลยความรู้สึกน่ะอันนี้นะเก็บแบบบ่อยากให้มันแล้ว
เอา
<laughs> บ่อยากให้มันเบิด เก็บแล้วอยากให้มันเหลือ
เก็บอยู่ป่าแล้วย่านคนมาเก็บน้ำก็เลยเก็บไว้
แม่น ก็แม่นหั้นแหละ
เก็บอยู่เฮือนตัวเองเก็บจั่งใดก็ได้ช้าๆ
เห็นบ่อยหามกำลังขึ้นแล้วนะบ่ได้เอาเลยนี่แม่ว่า
จงไว้ ซ้ำนั่นแหละผู้ดีแซ่บ
ได้ อันนี้พี่เป็นตาจุง
แต่ละเทื่อยังกินตัวบาน ไปเก็บอยู่
บ่พอว่ากินตัวบานนะว่าสิ
มัน บ่นั่นบ่แซ่บ
ดีแล้วจงไว้มื้อนี้คันคันเอาเมื่อวานนี่นะบ่ได้กินเพราะส่ำใดดอก
พูดมันสิเอาอีก
ก็เอากันนั้นหันมาตัดเอารถ
อะไร
จักตาหญ้าวะ มอดก่อนก็ได้แม่
เอามีดตัดหันนะมันหนีบเก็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 บเอาเลยนะ
ซ่ามือหักก็ได้คือกันมันแข็ง
โอ้ยปวดขา
เฮ้ย
จังเว้ย
มันเข้ามาจังได๋วะงัวตัวนี้วะ
บอลละน้อยอันนั้นวานนี่ละมันเพิ่นซีคือน้ำมันนั้นมาพี่ซีเมื่อวานนี้เก็บแล้วได้บอลนี่นะ คิดว่าเลือกเอาแต่ดอกใหญ่แล้วเด้ เด้ซีขึ้นมาแล้วนี่ เก็บยากแล้วเนาะนี่ขาอันนี้เด้ มาเก็บเห็ดต่อจ้า ปลาโลดใช่ปะ
แก้เครื่อง
พวกเครื่อง
นี่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็พากันเก็บมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ป้าแต่สะอ่อนขนาดเลย ตุปุตุปิสิพากันซ่อมแล้วก็แกงหุงน้ำมันร้อนกินตอนเช้า มีสัญญาณแจ้งเตือนมาแล้วนี่สองดอกนี่นะพ่อเพิ่นไปเอามาแต่หนองป่า เอฟ ซี นี่ มีไผจือบ่ละน้อยเก็บอยู่หนองป่าอีกเห็ดปวกอันนี้นะอยู่เลาะแคมกำแพงนะพ่อเพิ่นไปได้มาสองดอกนะกำลังขึ้นมาอีก เอฟ ซี แล้วน้อยเก็บบ่นี้นะมื้ออื่นมื้อฮื้อนะจะได้ไปเก็บบ่นั้นอีก อ้าแต่สะอ่อนเลย ซ่อมเฮ็ดแกงกินตอนเช้าเลยนะ เอฟ ซี จับแฮงก็ได้แบบนี้นะ เพราะว่ามันอันนั้นน่ะ น้องเพิ่นดอกอ้ออันดอกบ่อ่อนดอกแข็งเพราะว่า นุ่มๆได้นุ่มๆเลยอันนี้ เราซ่อมแล้วจะแช่น้ำเกลือเลยพอได้กินไว แกงใส่น้ำล่าแล้วก็เอาผักใส่ใส่ ดีแล้วที่พากันตัดสินใจอันเก็บตอน มื้อต่อมาคันเก็บตอนแลงวานนี้เลยหั้นนะ ได้หน่อยเดียว แกงก็ได้ประมาณถ้วยปลายนี่แหละเพราะว่าน้อยแฮง ยังมีขึ้นมาอีกเด้ เอฟ ซี ประมาณ คันเก็บก็สิได้หม้องครึ่งโลหั้นแหละคันเพิ่นบานออกละ กำลังขึ้นมานะตุปูตุปิขึ้นมาอีก
เราสวยบ่
หึ
เราสวยบ่
เฮ็ดเลย
เราปีนเฮ็ดนะ
มาแล้วไหม เอิ้นอีแม่อยู่นี่
อีเมอาบน้ำแอมี
เอามาใส่ล้อแล้วก็มาเสาเรา
กินเลยเขาเอามาสิ ต้องเปลี่ยนทีมไง
เราคักอยู่นะในส้อมคักอยู่
มันยังแข็งเนาะ
ดอกมัน ดอกมันพอดีส่ำนี้แหละพอดีแซ่บ
แล้วมันก็ยังแข็งเลย
ว่านี่มันก็น้อยเกินไปโพด ยังมีแต่น้อยๆกว่านี้นะ
อืม
อีแม่บอกจงไว้
มันการยาวคักเนาะ
คันดึงอันนี้ยาวอีแม่ให้หักให้หักเลย
แม่นให้มันเกิดอีกปีหน้า
หักโพหักบ่คันดึงอันนี้ยาวกว่านี้อีกมีดอกหนึ่งนะลองดึงยาวยาว
เนี่ยเดี๋ยวตัดออกเลย
ตัวนั้นน่ะ อ้ายตุปุขนาดนี้
พอดีสุดเลย
เอามี <laughs> คืออีหลีเดะ
นี่ดีให้กันมาคือนี่เลี้ยงนมแต่สามารถติดพอดีเกาะโลปา
ตัววานนี่สมได้กับหมงถ้วยหนึงแหละ คันซ้อมได้หลายไปทานแกงก่อนได้ อ้าคันไปพ้ออยู่ป่านะหมู่หนึ่งนะนี่น่ะน้อยเต้นอ้อมเลย แต่ว่าหากบ่เคยพ้อ แต่ว่าอีพ่ออีแม่นั่นว่าเคยจนได้หาบหมู่หนึ่งสองหมู่ มันก็สิมีอยู่แต่ว่าเราหั้น บ่พ้อแล้วก็อันนั้นนะ มามามาคันแล้วเวียกคันอยากกินทันตอนเช้านะ คันคาเวียกแล้วก็แล้ว
ไม่เอาดูก่อนเขา เนี่ยเสียน้ำอุ่นเนี่ยมาเอาเอามาลงสีเฮ็ดนี่แป๊บหนึ่ง น้ำเกลือกับน้ำอุ่นมันออกไว้ มาเขาไว้ เสียน้ำอุ่นนี่เนี่ย
เฮ็ดบ่นี่
เออแป๊บเดียวเสียไม่เนี่ย
ล้างตะนม ตะนมบ่พอ อีกหลาย
ขาจนจังอันนั่งเก็บหั้นนะเพราะว่าย้านเหยียบก็ให้ดิ้งยี่อยู่ ย้านเหยียบเดะ
เออเคยไปหาเห็ดปวกนี่แหละย่างไปย่างมาบ่เห็นบัดกลับมามุนเอเล่ ดอกดำนี่แหละอยู่กลางหนทางเลย สุดท้ายได้จิ้มมาแต่นั้นขามัน
คันไปหาอยู่ป่าเราก็บ่เห็นเหมือนกัน
แม่มันก็ขึ้นแบบนี้แหละ
คันมันต้องบานแบบนี้หั้นเห็น
แม่นมันขึ้นไปอยู่เตาถ่านแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะล่ะ แต่คันเหยียบมุนเบิด
หมู่นะหั้นน่ะเราเก็บ น่าจะได้แหละคันจูมน่ะน่าจะได้ป่านนี้แหละ เกือบเต็มกะตาหมู่เดียวมื้อนั้นไปกับบริหาร พ้อคนละหมู่แต่ว่าหมู่เดียวกันครึ่งหนึ่งครึ่ง
อะไร เออเกียร์รถ
ส่วนไหน
สวนไอ้ตู้
ฮะ
อันนี้มันหยาอยู่วะ
สวนไอ้หำ
อาบน้ำ เราไปยามมองมา เออ
อย่าเอาหญ้าวางค่อยปลูกได้
โอ้เราว่าดอก
เอาข้าวโพด
กู้คือกันเนาะ
เอาละเอาโลดให้ให้มันแปลน หญ้านั่นก็เริ่มแล้วเอามาให้นางเอกก็ได้สองสามไข่มาให้มันกิน
เมื่อยน้ำอันนั้น
หญ้าเอ้ย
เอ้ยมันก็ไปตัดเอาแต่ยอดมัน
เมื่อยน้ำหยาเหาะอ่ะนะลายแถะอยู่ดินนะ
แต่แต่ยอดอย่างหญ้าอันแถวอ้อมต้นไม้ต้นหยังได้ก็เอาแต่ยอดมันตัวให้มาให้มัน
ขอคนนี้ก็ไข่เนาะบ่ตัดน้ำมาจับมันก็ไปสั่ง ละ
เราอันนั้นแล้ววะเรามีกระแจแล้ววะ
ละ
บ่เรารอด
ได้ซ้ำพอแกงตอนเช้าเขาก็สิมาแกงก่อนซื่อๆสองมื้อละ ย่านบ่ทันได้กินตอนเช้านี้ นี่ก็ได้หลายเติบเลยนี่ มื้อนี้แปลกแกงใส่น้ำปลาพี่ซีเพราะว่ามีคนเป็นไข้หลาย กินน้ำปลา มันก็สิบ่แซ่บบัดนี้เราก็ปลาแดกนัวนำหลัง มื้อนี้หันแกงน้ำใส เอฟ ซี บ่ได้ใส่ยานาง แกงน้ำใสแล้วหาอ้ายเพิ่นไปเก็บผักไส้มาให้ ตัวที่บ่ได้ซ่อมก็ยังประมาณส่ำกันนี่แหละ ว้าว
บ่อยากเข้าใจปานใดเด้อบ่บ่อิ่มบ่
ตัวนี้หั้นน่ะบ่มั่นใจปานใด คือว่าหอมบ่หอม
ไม่ใช่
เห็ดปวกเก็บอยู่เรือนน่ะบ่มีกลิ่นหอมจักรี้เลย
ไปซีวังเวียง
เป็นญ้อนหยังวะ
เบิด
เออ
ว้าว
เรียบร้อย
น้ำใสจ้า
ท้องกระสูบแถวหาดเขาจะเขาท่าเลยแหละก่อนทีหลังคนที่
โอ้ยแพ้อะไรเว้ยที่นี่นะ
ทางรู้ทางขาดเลย เอายังวะดิ เงียบเข้า
น้ำใสใสอีหลี <laughs> วันนั้นละน้อยจะเอาปลาแดกใส่น้ำหลัง ตักออกให้แม่กับเอื้อยไผ่ก่อน โอ้บ่เห็นหยังเลย น้ำใสอีหลี